คลองไส้ไก่ครับจะเป็นตัวที่ดูดซับแล้วก็กระจายความชื้นไปยังบริเวณที่ที่เราได้ปลูกของนะครับ สวัสดีกันตอนเที่ยงครับผม หลังจากที่ได้ขุดคลองไส้ไก่เกือบจะเสร็จสิ้นนะครับ ก็ลองตอนนี้ก็กำลังเทสน้ำครับ น้ำที่ได้ตอนนี้ก็เป็นน้ำมาจากไหนลูก
น้ำจากโซล่าเซลล์
โซลาร์เซลล์อยู่ตรงไหนลูก วันนี้พาพี่นิวได้มา ดูระบบน้ำด้วยนะครับ พาเขามาซึมซับเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่เขาจะโตเขาก็จะได้เข้าใจว่ามันคืออะไรยังไงเนี่ยครับ เอาพี่นิวถือจอบลูก นี่ครับน้ำมันก็จะซึมมา ก็คือมันไหลล้นจากบริเวณด้านบนเพราะว่าแถวนี้จะเป็นลักษณะของพื้นที่ลาดเอียงครับ พอมันเต็มจากล็อกข้างบนมันก็จะไหลลงมาด้านล่างครับ เนี่ยพี่นิวลองจัดการระบบน้ำนะลูก นี่ ไปขุดตรงนี้ให้มันไม่ให้มันไหลออกมาทางด้านนี้ลูก ขุดฝังไว้พี่นิว นี่ขุดฝังฝังไว้ครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นคลองจากด้านบนเลยนะครับ นี่ครับ พอคลองจากด้านบนมันเต็มนะครับมันก็จะเราก็จะทำเป็นทางน้ำครับทางน้ำให้มันไหลล้นไปคลองด้านนู้นนะครับ หาขุดกั้นไว้ พาลูกชายมาฝึกครับประมาณนี้ ไหลล้นครับมันก็จะล้นลงมาถ้าเกิดว่าเรามีปุ๋ยมีจุลินทรีย์ก็ใส่ลงไปได้เมื่อเช้าก็ใส่จุลินทรีย์ลกหมูครับ ใส่ลงไปนะครับ ประมาณนี้ มันก็ล้นลงมาครับล้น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 นะครับถัดจากนั้นก็จะมาล็อกที่สองนะครับถ้าล็อกที่สองนะครับถ้าล็อกที่สองมันเต็มปุ๊บนะครับพอมันเต็ม มันก็จะไหลล้นมาด้านนี้ต่อครับนี่ เราให้เกิดการกระจายน้ำครับล้นล้นล้นลงมา กระจายความชื้นมาด้านนี้ครับ ประมาณว่าที่สวนนี่คือ ไหลที่เดียวแล้วมันก็กระจายไปทั่วสวนประมาณนะครับก็ล้นมาตรงนี้ นะครับแล้วพอมาถึงระหว่างกล้วยกับมะพร้าวนะครับผมก็จะทำเป็น หลุม <laughs> หลุมขนมครกนะครับแต่บางคนอาจจะทำเป็น หลุมโดนัทก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ทำเป็นหลุมขนมครกเล็กๆนะครับมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็มองว่า ขอให้มันเป็นหลุมก่อนแล้วก็เก็บความชื้นไว้ครับประมาณนั้นพอมันเต็มจากหลุมขนมครกมันก็จะล้นครับล้นมาด้านนี้ล้นล้นล้น บริเวณที่เราได้ทำมา กระจายความชื้นไปรอบๆบ่อครับตรงเพราะว่าเราจะปลูกของรอบบ่อถ้าในกรณีที่ถึงหน้าแล้งมันต้องกระจายความชื้นไปรอบๆบ่อก่อนครับนู่นเลยครับไปด้านนู้นด้านนู้น พอมันกระจายไปด้านนู้นเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะพักไหลวนมาด้านนี้ และสุดท้ายมันถึงจะไหลไปด้านล่างบริเวณด้านนู้น นะครับนั่นคือสิ่งที่ได้คิดไว้เห็นไหมครับฝั่งด้านนี้นี่ต่ำกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเอาน้ำมาใส่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับไม่ต้องใช้ท่อ พี อี เลยครับเพียงแค่เราบริหารจัดการดีๆปรับระดับความสูงให้ได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าเราวางแผนได้ดีๆมันจะทำให้การทำการเกษตรได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ เราไม่ได้วางแผนเลยมันจะยากนะครับก็เลยพามาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางแล้วก็พามาดูเพื่อที่จะก่อให้เกิดความรู้ในการที่จะทำโคกหนองนาหรือเกษตรผสมผสานนะครับสไตล์โคกหนองนานะครับ ประมาณนี้ ก็พาลูกชายมาฝึกครับถึงแม้ว่า เขาจะไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่แต่อย่างน้อยแล้วนั้นเป็นการซึมซับประสบการณ์แล้วก็ซึมซับในสิ่งที่เรียกว่าเราอยากจะให้เขาได้ทำนะครับ ขุดลงไปอาจจะเหนื่อยบ้างพักบ้างนั่นก็คือเด็กครับ พอวันหนึ่งพอเขาเข้าใจในรูปแบบของคำว่าการเกษตรจริงๆ ก็เหมือนกับผมเนี่ยนะครับสมัยเด็กๆพ่อผมก็พามาทำแบบนี้แหละนะครับ พอวันถึงพอถึงวันหนึ่งนะครับเราก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่พ่อพาทำมันคืออะไร ก็เลยได้มาซึ่ง เนี่ยครับ แบบนี้ครับอันนี้น้ำไหลมาครับมันก็จะล้นไปยังคลองที่ผมได้ขุดกั้นๆไว้เดี๋ยวเราไปดูต้นน้ำกันครับ อ่ะพี่นิวพาไปเห็นไหมครับก็จะขุดให้น้ำมันไหล นี่ครับเป็นแบบนี้ให้มันไหลตามธรรมชาติของมันเลยนะครับ ไหลมาด้านนี้ อืม เป็นยังไงครับโอเคเลยทีเดียวนะครับ ไหลไปหนุนต้นน้ำไหลทางด้านนู้นครับ แล้วดินที่เราขุดขึ้นไปฝังบนโคนกล้วยดินประเภทนี้จะเป็นดินที่ไม่แน่นครับพอดินไม่แน่นแน่นอนครับว่ารากกล้วยก็สามารถที่จะดึงหาอาหารได้ง่ายขึ้นอีกนั่นแหละนะครับ มันจะทำให้กล้วยโตเร็วไปอีกทางหนึ่ง พอหญ้าเหล่านี้ขึ้นมานะครับเราก็จะตัดหญ้าแล้วก็คลุมดิน ก็จะเป็นกันประมาณนี้ครับนี่ น้ำไหลแรงเลย ประมาณนี้เลย สบายๆข้างบนก็จะเป็นกล้วยหอมทองครับกล้วยประเภทนี้คือต้องการความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ต้องต้องการความชื้นในดินค่อนข้างจะสูงนะครับ พี่นิวต้องไปเอาอันนั้นมาลูก ไปเอากระสอบทรายมากั้นตรงนี้ นี่มากั้นตรงนี้ไว้ให้มันเป็นทำนบเป็นเขื่อนกั้นน้ำเหมือนพี่นิวทำตรงนั้นน่ะ ไปเอากระสอบตรงนั้นมากั้นไว้
โอ้ยกไม่ไหว
ฮะ <laughs> เอาไว้พักก่อนก็ได้เย็นๆค่อยทำตอนนี้มันร้อนอยู่ลูกเห็นไหมครับ อันนี้คือ จากปั๊มโซล่าเซลล์นะครับสองแรงนะครับใช้บริการของอำนาจโซล่าเซลล์ครับตอนนี้ก็ได้เกิดประโยชน์แล้วครับเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งนะครับถ้าเกิดว่าเราบริหารจัดการระบบน้ำให้ดีๆก็จะเป็นแบบนี้ครับพาทุกคนได้มาดูกัน เต็มจากตรงนี้ครับ เต็มจากตรงนี้ ก็จะล้นมาฝั่งทางด้านนี้ มาดูกัน ก็จะล้นใส่มาทางด้านนี้
เอาไปกินน้ำก่อนนะ
พอล้นจากทางด้านนี้ก็ไหลไปเรื่อยๆเหมือนกับที่ผมพาดูเมื่อกี้โอเคครับผม สวัสดีช่วงเที่ยงๆทุกคนครับผมสวัสดีครับ พักก่อนลูกเหนื่อยละร้อนละเดี๋ยวเย็นๆค่อยมาดูกันอีกที